เดี๋ยวพามาเบิ่งป่าครับพี่น้อง พามาเบิ่งป่ายามคืนว่ามันสิหลายส่ำใดครับผม นี่ แย่งให้เห็นกันชัดๆไปเลยครับผม เบิ่งครับ เป็นแพอยู่นี่ก็มีไผมายกเหรอ ป๊อดโธ่ เบิ่งครับ เมียนเบิดเด้อเนี่ยพี่น้องนะผม ป๊อดโธ่ โอ้ย เอ้า น้ำตื้นๆนะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับเพิ่นกระมุนเขามองได้หลัง เอาไป
ผู้ใดบาดเนาะ
เอา มาเบิ่งครับยกย่อยามแลงครับพี่น้องยามมื้อคืนครับผม มืดตึ๊บครับประมาณเกือบ2 ทุ่มทุ่มกว่าครับ เอา คลิปนี้ครับผมยังอยู่ที่ห้วยปรากฏครับโดดแล้วพี่น้อง พิกัดห้วยปรากฏบ้านหินโงม นะครับทางอำเภอสังคมครับจังหวัดอุดรธานีของเฮาครับพี่น้องมัน เป็นยกยอนะครับอยู่ทางในกอไผ่ในป่าไผ่ครับ น้ำหลากน้ำไหลมาฝนตกแห้งครับพี่น้อง น้ำมาแห้งครับ เพิ่นก็พากันมายกยอนะครับพุ่นทางพุ่นก็มาไหม ครับกำลังหาหมอง เพิ่นมานะครับ เอา ป๊อดเสียงป่าไหม โอ้ยป่าอีหลีละแม่นะ <laughs> เสียงป่าอีหลี
เสียง
แห่งห้องเขามาไกลๆเฮานี่สิบ่โผล่ซะบ่นี่จักหน่อยนี่ นี่มันห้องเขามาไกลๆเรื่อยๆไหมมันสิเป็นหมู่บักใหญ่พุ่นนี่นี่นั่นน่ะโดดแล้วพี่น้องโดดแล้ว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  อ๋อ โอ้ยพี่น้องครับ เอ้ยนี่ครับ ถือแต่ละจังหวะเลยพี่น้องเนี่ยนี่ครับ อ๋อถือจังซี่ล่ะ ปาด จนว่าตื่นเมื่อกี้นี่พี่น้องนึกว่าเสียงฝน ตอนนี้ห้องเขามาใกล้ๆแล้วมันเสียงป่าชัดเจนเลยตอนนี้
เอาหญิงถือกบ่ ขึ้นไปอยู่เทิงๆมาก่อน
เนาะทางเทิงก็ถือดีครับ
จังหวะมันนอนไปถึงมันอยู่เทิงๆอยู่หน่อย
โอ้ นี่แหมมันห้องมาใกล้ๆเฮาแล้วบัดนี้ เพิ่นเป็นขาวๆเต็มอยู่ โอ้ เอาลุ้นกันพี่น้องโดดอีดงบ่โดดบ่
นี่นี่ก็พายแน่แล้วล่ะ
เขาอยู่ครับ5 6 7 8
ประตูข่อยนี่จะทุ่มเนาะสิพ่อเมื่อมึงเนาะ
<laughs> เออ
อันอยู่ทางบ้านใดล่ะ
อยู่อันพุ่นเหรอครับแม่บ้านแม่นวลอำเภอเมืองพุ่นไหมครับ เมืองอุดรพุ่นไหมโนนสูงพุ่นไหมครับ
เออ ทางต้องเขากันมาถ่ายคลิปใส่
อ๋อ ครับ
ฮะ
ไปมาน้ำนี่แหละไอ้ม่อนนี่แหละ
บ่ได้เมื่อจะคนหยัง อีแดงมันบ่ถือมันแล้วก็ข่อยพูดแล้วก็ถือเจ้าถือบ่น่ะ
งด
โคมก็เอาละแม่ไปละแม่
มัน ต้องหาจุดใหม่ ข้างมองนี้ก็เป็นตัวถือกูได้ครับในเบื้องนี้ก็ได้ ปลามันน่าจะขึ้นมา
อันเบิ่งมันน้ำตื้นบ่ถือหม้อง
เตี้ย ย่ำขึ้นไหมเป็นตัวถืออยู่ โดดแล้วพี่น้องโดดแล้วครับผม พยายามหามุมหลายๆมุมพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ นะครับก็ มันเป็นย่ำคืนพี่น้องครับ
มันสิพกขึ้นมาวานน่ะมันเศร้าพก
คำมา มันเรียนเขาป่าที่ มัน
บ่มันก็มันก็เศร้าแลนแน่มันอักมันบ่มันเศร้าเด่นมันอัก
ที่ มันสิอักเนาะ
มันให้มันเด่นห่าง
ครับมันสิอักอยู่ในนี่เนาะ
มันแลน
อักอยู่ในไอ้กอไผ่ป่าไผ่พี่น้อง
อักอยู่ในป่าในหยังนี่นะ
มันสิบ่ค่อยเรียนยามคืนมันมืด <laughs> นี่มันตัวแตกสวดๆอยู่ดิ เอ้า มืดแล้วพี่น้อง มืดแล้วล่ะ แต่ว่าก็พอถ่ายได้ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศนะครับการหาอยู่หากินยามคืน นะครับ การยกยอนะครับ เอามา โผเพบ่เอ้ยเอาอยู่คือเก่าแล้วครับผม จังหวะนี้ครับ เดี๋ยวครับ อีกหลายอยู่ อึบอ้าว อีกหลายอยู่
โอ้ยมันห้อง
<laughs> ห้องคักยังวะ เสียงป่าห้อง
ปลาก็ห้องคักอย่างไงพอ
แสดงมืออื่นก็ต้องถือแล้วนะผมว่า
ถือก็ยังมือเช้าตัวนั้นก็
ช่วงเช้าๆดิ
โอ้ถื
เช้าๆเป็นตะโพดีเนาะ
ออยู่ยามน้ำมือเช้า
ต้องมาแต่ดึกๆมายกนี่เป็นตะโพโพดี
โอ้สะดุ้งหลังอยู่เทิงมันได้เมียนอยู่อยู่เทิง เจ้ามาจากอันพ่อคุ้ม
<laughs>
มันตัว
มาเห็นกันครับพี่น้อง โดดแล้วโดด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 
มันละเมื่อหลายเทื่อแล้วมันเศร้าตัว
โอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาครับจังหวะนี้ครับ ประมาณ20ถึงบ่นี่เกือบ20พุ่นละเอ้า
หกอยู่ บ่มันเศร้าถือบ่
มันงดแล้วติ นี่คือห้องแตกแซวๆอยู่ แสดงว่าถือ
เดี๋ยวให้มันงดกันสิเมื่อกันละ
เป็นหม่องครับพี่น้อง
จ้า
บางหม่องก็งดแล้วครับช่วงกลางคืนมาครับ ถือเป็นหม่องพุ่นน่ะโดดอยู่พุ่นน่ะเอ้า มื้อนี้ถือว่าเขาดีเด้พี่น้องหม่องที่ได้ทำอยู่นี่ครับ บางจุดบางหม่องนี่ก็เริ่มแบบว่า บ่ถือแล้วครับผม มาลุ้นกันครับเป็นจังได โดดไปแล้วครับพี่น้องโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
เดี๋ยวบ่โดด
โอ้พี่น้องโดดแล้วครับ เหลือหลายคือเก่าละเอ้า3 4 5ตัวอยู่ เอา เขาอยู่พี่น้องเขาอยู่ ปลาก็ยังดิ้นอยู่ในกอไผ่ก็ยังดิ้นอยู่พี่น้องยังเหลืออยู่ ฝั่งนี้มีปลาบ่
เอาผู้ใดเข้าไปในหันเขาผู้ด้วย
ฝั่งนี้มีปลาบ่มาเบิ่งกันน่ะ มีคือฝั่งพุ่นบ่กอไผ่น้อยๆพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่ง
แบงซักเข้าไปทางในแล้วบ่
มีบ่พี่น้อง อุ้ยแลนอยู่แลนอยู่ครับ
ผู้ใดอยู่ทางในก็สั่น
แลนอยู่แต่หม้องนี้น้ำจะลึกจังหน่อยครับอาจจะบ่เห็นตัวพี่น้องแต่ว่าเห็นแวบๆแป๊บๆๆอยู่
ยายซัก เอาผู้ใดก็สั่งเข้าไปทางใน
น้ำเป็นปลาอยู่ ข้างกอไผ่คือกันครับ
เอาบ้านบักม่อนเมื่อแล้ว
นี่ครับยังห้องอยู่ครับพี่น้อง
หมอยายบัวคือว่าจะเข้าไปทางในซั่นดอก
มีเสียงห้องอยู่เอ้า ฟังกันครับ มา โดดไปแล้วโดดสองครับโดดสอง ที่เห็นตอนนี้ครับโดดออกสองครับพี่น้อง เอ้ยเอา5 6 7อยู่
เอาว่าไม่เห็นเลย
<laughs>
ทำมากก็ได้
คำแล้ว มืดตึ๊ดตื้อเลยพี่น้องตอนนี้มืดคักมืดเนี่ยมืดสนิท
โคมก็ว่าอยู่ถุงเจ้าก็บ่ถุงข่อยลงมาน้องพ่อเขาว่ามีโคมมันนึงอยู่ถุงเทิง โคมมันน้อย เจ้าก็บ่ลงมาดีๆเพิ่นเอาไว้หมองร่วงเทิง
อุ้ยห้องคักปานนี้มันก็ต้องถือมื้อแลงก็ยังถืออีกนี่ มันต้องออกมาเนี่ยล่ะต้องมีตัวแลนล่ะ <laughs>
คือคันอยู่มันก็ถือคือเก่าแต่ว่าต้องมากับ
ถ้ามันห้องปานนี้ ฟังเงียบๆจะได้ยินเสียงพี่น้องเสียงปลาห้องครับผม เอาโดดคือเก่าครับ โอ้ยเขาดีพี่น้องพี่น้องยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำครับ ปลาขาวคุยล่ามปลาขาวกลุ่มครับผม ปลาขาวสอยออกจากห่างๆบ่ค่อยมีปลาขาวสอยปานใดครับ สำหรับห้วย ปลากด นะ
ตอนสวยนี่ก็ยังมันสวย
อ๋อช่วงสวยที่ครับ คือจะโพดีเนาะ
โคดี
ปลาขาวสอยมันโดดสูง <laughs> ดงเด้งดงเด้ง ปลานี่บ่อยากโดดปานใด พวกนั้นมันก็ยังเกี่ยวอยู่เลยนะครับ ยังเกี่ยวอยู่ เป็นแพเป็นแพอยู่เดียว
งวดบาท2 บาทได้ทั้งงานเลย
มา ลุ้นกันอีกจัก 2-3 บาทครับพี่น้องมืดแห้งแล้ว ไฟก็หิมฮีหิมฮี <laughs> โดดออกไปแล้วพี่น้อง โดดออกไปแล้ว อู้จังหวะนี้น่าจะได้หลายครับพี่น้องเป็น10บ่ต่ำกว่า10ครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับ เป็น10 10กว่าไปแล้วครับผม อึ๊บเอา ถือดีครับ อ๋อ เห็นอัน คำมาเด็กมาเองห่องครับพี่น้องเจ้าป่าครับผม ห่องอยู่ในป่าครับขนาดเลยตอนนี้
ตัวจะเอาไฟให้หาเขา
เฮ้เฮม
เริ่มเที่ยงอยู่ดอกว่า
<laughs>
เดี๋ยวห้องน้องของข้าง
มืดแล้วครับพี่น้องมืดตึ๊บเลยตอนนี้
หนทางยากโพดตะกี้ก็บ่ยากเดี๋ยวนี้คนมันรถเที่ยวดูมันละหนทางขึ้นเลย
มันเละตีอู้ยโดดพี่น้องโดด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  อ๋อ10ประมาณ10ครับพี่น้องเท่านี้ ประมาณนี้ครับประมาณ10ครับผม เอาดี
โอ้ยลมกันไปห้องคักแน่เนาะ
<laughs> ตกใจเบิดเนาะว่ามันเสียงฝน
ว่ามันเสียงฝน
<laughs> เสียงบัดได้เจ้าเสียงป่าห้อง
เขาห้องคักๆเขาเมื่อยเขาสินอนถ่าเฮาอยู่นี่ได้เนาะน่าเนาะ
<laughs> เฮ้ย
เขาห้องคักๆแล้วเขาสินอนถ่าเฮาอยู่ในน้ำนี่ล่ะ
นี่ครับอยู่ในนี่นะพี่น้องนะห้องเต็มไปเบิดครับ ตอนนี้ห้องเต็มน้ำอยู่ นะครับแล้วก็บ่อนอยู่ในป่านี่เป็นแพเป็นแพอยู่พี่น้อง นี่ครับเป็นแพเป็นแพครับแต่ว่าน้ำมัน ใส อาจจะบ่ค่อยเห็นแล้วพี่น้องมันมืดแฮง เอามา โดดที่เก่าแล้วพี่น้องจังหวะนี้ครับเป็น10คือเก่า เอา โอ้ยพี่น้องมึงเอาครับผมมันเป็น10ครับ นี่นะพี่น้องเอาบรรยากาศครับการยกยอ ครับกลางคืนนะพี่น้องทางห้วย ปรากฏนะครับบ้านหินโงมอำเภอ สังคมมื้อนี้ครับ เป็นปลาขาวกุ้ม ปลาขาว ปลาขาวคุยล่ามพี่น้องแล้วก็ปลาขาวสอยนะครับ พอแย่งไฟใส่จังซี่ก็บ่อยากเข้ามาปานใด แสดงว่าเพิ่นสิเห็นไฟอยู่พี่น้อง นะครับพอแย่งไฟมาจังซี่นะเอ้าโอเคครับผมขอบคุณ FC ครับที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ